สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เวรบรีฟกับผมธนงขันทองครับ นายเรฟาริส CIO ของ Credit Suisse นะครับประจำภาคพื้นเอเชียใต้นะครับออกมาบอกว่าราคาของหุ้นในตลาดหุ้นโลกอาจจะมีการปรับตัวลงในระยะข้างหน้า แต่ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับนักลงทุนที่จะเข้าไปช้อนซื้อของถูกนะครับเขาบอกว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา Credit Suisse ยังไม่ได้มีการลงทุนนะครับเนื่องจากว่าคอยดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับก่อนที่จะเข้าไปซื้อนะครับราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่เราทราบกันดีนะครับมีการทำราคา new high ทั้งนี้เนื่องจากมาตรการผ่อนคลายทางด้านการเงินรวมทั้งมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางด้านภาครัฐบาล เพื่อที่จะเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 นะครับในช่วงไตรมาสที่ผ่านมานะครับไตรมาสแรกตลาด S&P 500 gain 6%นะครับ Stoxx 600 ของยุโรป gain 7.66%นะครับนิเคอิ225 ของญี่ปุ่นนะครับขึ้น 6.3%รวมทั้งตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับให้ผลตอบแทน 4.2%นะครับแต่มองไปข้างหน้าอาจจะมีการปรับตัว แต่ก็เป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนนะครับนายเรฟาริสอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าในระยะ 30 ปีก่อนไปจนถึงปี 2019 นะครับทุกครั้งที่มีการปรับตัวลงหรือว่า correction นะครับตลาดหุ้นจะปรับตัวลงเฉลี่ย 14%แต่ในขณะเดียวกันหลังจากนั้นก็จะ rebound นะครับเวลา rebound หรือว่าฟื้นตัวนะครับจะฟื้นตัวขึ้น 39%ครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์กองทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่า Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และยังกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ